สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ ถนนศรีสุขอุดรครับเนี่ย มากับแฟนครับ ช่วงเช้าๆครับสายๆหน่อยครับวันนี้ จะ8 โมงเช้าแล้วครับ ก็ จะมาเดินหา ของกินครับมาชมแหล่งท่องเที่ยว ในเมืองอุดรครับในเมืองอุดรธานีครับ คือเวียดนามทาวน์ครับเนี่ย บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ ก็จะพาเดินเข้าไปชมกันเลยครับเนี่ย นี่ครับมา เป็น ถนนคนเดินนะครับเนี่ย ขายของขายอาหารเช้านะครับของชาวเวียดนามเป็นส่วนใหญ่นะครับ เขาจะเปิดขาย ในช่วงเช้าวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ ก็มีของกินมีอาหารเวียดนาม นะครับ พวกเราไป ทำบุญตักบาตรมาแล้วครับเนี่ยก็เลยมา แวะหาของกินครับ เดินอยู่ข้างหน้าผมน่าจะเป็นชาวเวียดนามครับเนี่ย มาท่องเที่ยวที่ไทย ผู้ชมเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาชมก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับผมติดตามช่อง YouTube ของผมด้วย นี่ครับบรรยากาศ มีเพลงเวียดนามประกอบด้วยครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารครับเนี่ย เป็น เตี๋ยวเนื้อผัดครับเนี่ย เป็นก๋วยเตี๋ยว คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวเวียดนามนะครับ สงสัยเพื่อนๆยังไม่ค่อยตื่นครับนะวันนี้วันหยุดนะครับนะ แล้วก็ยังเช้าๆอยู่ครับ8 โมงเช้าครับตอนนี้ อันนี้จะเป็นขนมขบเคี้ยว เป็นของหวานครับ โจ๊กปลาด้วยครับเนี่ย นี่ อาหารเวียดนามครับเนี่ย
ขนมจีนจ้า
นี่เป็นขาหมูเหรอครับหรือไงครับ
จ้าขาหมู
อ๋อครับ อ๋อ มีขนมจีนด้วยครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาชมด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ถนนศรีสุขครับ อยู่ที่ ซอย เป็นถนนเวียดนามทาวน์ครับเนี่ย มาดูอาหารเช้า ที่ เวียดนามทาวน์ครับนะ มี แม่ค้าพ่อค้า เชื้อสายชาวเวียดนามครับมาขายของ ครับผมยินดีเลยครับผม <chuckles> นี่ครับร้านครับ อาหารเวียดนาม ครับผม <chuckles> มีแต่ของกินน่าอร่อยๆเลยครับเนี่ยครับ อันนี้จะเป็นวิถีแบบสไตล์เวียดนามเลยครับ ก็คือนั่งรับประทาน กันแบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นโต๊ะแบบ เตี้ยๆติดพื้นถนนเลยครับเนี่ย อันนี้เป็นขนมปัง ขนมปังญวนครับเนี่ย
ไปนอนแล้ว ตอนเย็นได้ออกมาใหม่
ปาเต๊ะครับเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ชมที่เข้ามาชมครับ ตอนนี้อยู่ที่เวียดนามทาวน์ครับ ถนนศรีสุขอุดรธานีครับ นี่มีปอเปี๊ยะนะครับ ปอเปี๊ยะยำหัวปีครับเนี่ย สวัสดีครับผม <chuckles> ครับ มีแต่ของน่ากินน่ากินเลยครับเนี่ย
มาแล้วดูได้นะคะ ปอเปี๊ยะทอดเมี่ยงทอดก็มีนะคะ
เดี๋ยวเราเดินดูบนทางซ้ายก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับมา ทางขวาครับ ไม่มีก๋วยเตี๋ยวเลยครับเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวหมูผมเห็นแล้วครับ สิ่งที่ผม <chuckles> จะกินครับเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวหมูครับ ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวไก่เลยครับเนี่ย ขนมปังครับเนี่ย มีหมูยอนะครับเนี่ย นี่เป็นนี่อะไรเนาะครับเนี่ย ไส้ต้มเวียดนามครับ เลือดแปลง นี่เป็นหมูยอนะครับเนี่ย หมูยอกับ แป๊ะ แป๊ะแต๋ อา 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 อืมครับ อืม นี่ครับ ขนมปังครับน่าอร่อยครับเนี่ย อืม ขนมปังหน้าหมูครับเนี่ย อืม อืม ตอนที่ผมไปเที่ยวเมืองดานังเวียดนามนะครับก็จะเป็น แบบนี้เลยครับเนี่ย เป็นโต๊ะนั่งทานแบบนี้นะครับ อืม อันนี้เป็นข้าวเปียกเส้นครับเนี่ย อา อาแบบโบราณครับ <chuckles> ไป กินก๋วยเตี๋ยวเปล่าร้านเขาให้กินยังให้กินโจ๊ก อืม อืม <chuckles> อา อันนี้เป็นหมูย่างครับเนี่ย ย่างสดๆหอมๆเลยครับ อืม มีขนมปังมีกาแฟด้วยครับอา อืม โอเคครับตอนนี้ก็สุดทางแล้วครับ เดี๋ยวมาดูทางนี้เลยครับเนี่ย ฝั่ง ฝั่งทางนี้บ้างครับมา น่าจะยังไม่คึกคักนะครับเพราะว่าคงจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงที่หมดฤดูฝนพอดีนะครับ แม่ค้าพ่อค้ายังไม่ได้ออกมาค้าขาย อย่างคึกคักเท่าไรครับ เดินชมไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ อืม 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 เป็น ขนมปังหน้าหมูครับเนี่ย น่าสนใจครับ อืม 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 นี่เป็นปากหม้อครับเนี่ย สวัสดีครับ <chuckles> สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับมีแต่ของ
ค่ะยินดีต้อนรับนะคะ
ครับมีแต่ของน่ากินน่ากินเลยครับเนี่ย <chuckles>
อร่อยด้วยค่ะ
ครับผม อืม กินบ่กินร้านนี้บ่ ฮะ มีชามีหยังอยู่เดะร้านนั้นน่ะอยากลองบ่
ลองอย่าลอง
ชาเวียดนาม ตอนนั้นอ้ายกินเมาอะ
กล้ากินไปแล้ว
นี่เป็นขนมครับเนี่ยเป็นเครื่องดื่มครับกาแฟเวียดนามครับเนี่ย <chuckles> อา ครับกาแฟร้านนี้อร่อยครับเนี่ย เคย มากินกับเพื่อนๆเพื่อนๆว่าอร่อยครับเนี่ย อันนี้จะเป็นสมาคมนะครับ เป็นสำนักงานของสมาคมชาวไทยเวียดนาม
ต้องเก็บแบบนี้
อืม
จั่งซี้จั่งซี้เออ
อา
มันเหมือน
อืม อืม นี่ครับร้านกาแฟครับเนี่ย อื้อฮือขนมนี่นะ สั่งจากร้านนี้มากินก็ได้ไหม นะ
ร้านอื่นสั่งมากินได้บ่
ได้ๆๆเนี่ยไปอันนี้นะ นี่ครับดูร้านกาแฟครับเนี่ยกาแฟเวียดครับเนี่ย เวียดนาม
พี่นาง
อืมอืม
กาแฟเย็นรสหนักที่มันหอนหอม
อืม
มันถาม หนู
อืม <chuckles>
กาแฟเย็นมันหวานหอมหอมกาแฟดำเออไม่ใช่กาแฟเย็น แค่นี้ได้
กินบ่ครับกินนี่บ่ กินนี่บ่เนี่ย อ๋อนี่หาดูของกินแล้วครับเนี่ย อืม เป็นเขาเรียกอะไรนมเบื้องเวียดนามครับเนี่ย นี่ครับนี่ ลองบ่อืม ครับ น่ากินมากเลยครับเนี่ย เอาบ่ กินบ่อยากกินก๋วยเตี๋ยว
กินนี่ก็ได้กินบ่ล่ะ
เออสั่งไอ้
โอ้ หาเลยนะ กินยังอะมันฮ้อนอะมันคืออิหยัง กินไข่กระทะก็ได้
นี่ข้าวเหนียวขนมปังเบื้องยวนบ่เนี่ย สั่งอันนี้นำสั่งไทยไข่กระทะนำ อืม อืมสั่งขนมปังนำสั่งสามอย่างนะ อืม อืม อาครับมีแต่ของน่ากินน่ากินเลยครับ <chuckles> เจ๊ นี่ร้านเดียวกันไหมครับ
ใช่ค่ะ ขนมเบื้องค่ะ
สั่ง
แต่เป็นร้านเดียวกันนะคะ
เอาสั่งมาเลย เอาสามอันเลยนะขนมเบื้องแล้วก็ขนมปังแล้วก็ไข่กระทะ
สั่งพี่เขาเลย
ฮะ
สั่งพี่เขาเลย
งั้นสั่ง
นั่งตรงนั้นได้ไหม
ได้ได้ นี่ สองร้านนี้นั่งได้ไหมครับนั่งด้านไหนก็ได้ใช่ไหมครับผมอา อืม
กาแฟเหรอคะกาแฟของป้าจอมนี่ของยายจอมนั่งนี่หันหลังโต๊ะสองนี่
นี่มาแล้ว ได้เลยครับ ฮะนั่งอยู่แล้ว เนี่ยนั่งแบบเวียดนามเลย
นะ
ไอ้ไปเที่ยวกันจั่งซี้ล่ะนี่
อืม
อืม นี่ก็สั่งอาหารครับเนี่ย นั่งโต๊ะแบบนี้สไตล์เวียดนามเลยครับนะ <chuckles> งาน
บอกขนม
งานขนมเบื้องขนมเบื้องเวียดนามแม่น
เอาแบบไหนใส่ไข่ธรรมดาทะเล
อ๋อ ทะเลอะ ทะเล
สุกๆไข่สุก
อืมไข่กระทะ
มันกินไข่ ขนมปังบ่ขนมปังอันนี้บ่
งาน
ทะเลบ่
อืม ได้ไข่กระทะ ขนมปังญวนครับแล้วก็ขนม เบื้องเวียดนามทะเลครับนะ กินยังน้ำ ให้ไปเขาเอง
เดี๋ยวโอมไปสั่งอ่ะ
อืมสั่งน้ำมา อืม
ว่างอยู่
ไปนะครับทางนี้ละเอานี่ละเอาละ อ๋อ ครับพี่ครับนะครับผม ครับผม นั่งนี่ครับเนี่ยโต๊ะนี่ครับ สั่งหยังชาไทยวะ อืม ก็ สั่งชาไทยไปครับนะ อืม ร้านเล็กๆครับเนี่ยแต่มันสวยมากครับน่ารักมากเลยครับร้าน <chuckles> แต่งตกแต่งได้สวยเลยครับเนี่ย อืม อืม เราก็เดินดูอาหารรอครับ กินเปล่าล่ะ เอาบ่ข้าวเปียกให้กินบ่ หือ ให้กินบ่เอา
กินน้ำยา
ขนมจีนน้ำยา <chuckles> อืม
โอนได้อยู่เด้
ได้ ได้อยู่ดอก <chuckles> เดี๋ยวเขามีการสแกนอยู่ อืม
โอเคนะ เจ็บเข่า
อืม ครับ นั่งแบบนี้ครับสไตล์เวียดนามครับเนี่ย ผมไปเที่ยวเวียดนามก็แบบนี้แหละครับอา
เอ๊ะคุณยายกาแฟเวียดนาม
อืม จะเป็นโต๊ะแบบ ต่ำๆนะครับนะโต๊ะเก้าอี้ต่ำๆนั่ง ตามถนนตามฟุตบาทอย่างงี้เลยครับนะ อืม ก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ ของท้องถิ่นเขานะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ อืม วันนี้มันยังไม่คึกคักนะครับอา อาจจะเป็นเพราะว่า อยู่ในช่วงแบบ ใส่กันเลยครับผม อืม พี่เขามาถามว่าไอ้ ขนม ขนมเบื้องเวียดนามอะใส่เป็นทะเลผมสั่งทะเลไปว่าใส่ไข่ด้วยไหมก็ เลยใส่ไปเลยครับนะ มันเป็นแบบ ยังไม่คึกคักนะครับนะการค้าขายตลาดช่วงนี้ ผมมองว่าน่าจะเป็นเพราะว่า เพิ่ง แม่ค้าพ่อค้าเนี่ยยังไม่แน่ใจไม่กล้าออกมาขายเพราะว่า กลัวว่าฝนจะตกนะครับเพราะว่า ยังไม่ ยังไม่หมดฤดูฝนแบบ เปลี่ยนสู่ฤดูหนาวอย่างเงี้ยครับนะ ก็เลย ไม่ครับก็เลยเป็นแบบ ยังเงียบๆอยู่ครับนะมีไม่ค่อยเยอะ ปกติที่ผมมาครั้งก่อนแบบแบบ ร้านขายเต็มเลยครับนะร้านขายของเต็มเลยแล้วก็มี ผู้คนแบบเดินแบบแออัดกันเลยนะครับนะ แบบเต็มถนนไปเลยครับนะเดิน แต่วันนี้ก็ดูเงียบๆนะครับนะเงียบๆอยู่ครับนะ เงียบอืม อืม ร้านกาแฟครับ ก็พอได้ขายอยู่ครับเนี่ย
โทรถามหาบัตร ถ้าเห็นแกเห็นสีแดงเอาให้แกใบหนึ่ง เด้อหัวหน้าได้ยินบ่ ว่าหัวหน้าไปใช้
แล้วครับชาไทยหวานน้อยครับสั่งไปครับเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อของเราหวานมากกว่า
ของเราหวาน
ชาไทยหวานอา สวัสดีครับนะสวัสดี ผู้ชมทุกคนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตามด้วยครับตอนนี้อยู่ที่ เวียดนามทาวน์นะครับ ถนนศรีสุขอุดรธานีครับเนี่ย มา มาหา อาหารเช้ากินกันครับ อา โอ้ยผมหงอกเยอะครับยังไม่ได้ตัดผมเลยครับอายุยังไม่เยอะนะครับ ที่จริงผมยังวัยรุ่นอยู่ครับเนี่ย อืม ตอนนี้ก็สั่งอาหารไปแล้วครับเนี่ย สั่งไป3อย่างครับ ครับดูบรรยากาศร้าน กาแฟเวียดนามครับเนี่ย ปาเต๊ะ คุณย่า ร้านเล็กๆครับเนี่ยแต่ก็ สวยครับร้านขายดีด้วยครับเนี่ย อืม นั่งฟังเพลงเวียดนามไปด้วยครับเนี่ยอืม ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับนะ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ข้างในสมาคมก็มี ชุดเวียดนามให้ขายหรือเปล่าขายหรือเช่าเหรอผมจำไม่ได้ครับ เปลี่ยนใส่ถ่ายรูปได้ครับเนี่ยใส่รูปเปลี่ยนชุดเวียดนาม เดินตลาดถ่ายรูปด้วยได้ครับ อยู่ที่นี่มาแล้วครับนะครับ ชาไทยหวานครับเนี่ย <chuckles> เอาลองชิมดูเลยครับเนี่ย <chuckles> กินเบียร์หวานบ่
หวาน หวานมัน ใส่น้ำแข็งน้อยไป
อืมหวานๆมันๆครับ หวานมันครับรู้สึกว่าจะ เข้มข้นมากนะครับเนี่ย นะครับ ร้านนี้นะ อืม อืมขายดีนะครับขายดีร้านเนี้ย ลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสายเลยครับ อาหารเรามาแล้วครับเนี่ยครับมาแล้วครับมามามาแล้วครับ
อ่า
ไข่กระทะกับขนมปังมาแล้วครับเนี่ย นี่จะเป็น น้ำจิ้มหรือเปล่าครับน้ำจิ้มขนมปัง นี่ไข่กระทะเราครับนะ เอาไอ้นี่ให้พี่ไปนะ
อ่า
ปรุงเลยครับ เอานี่ขึ้นให้พี่นะเออมารับนะ พอดีอืม ที่แรกว่า จะกินก๋วยเตี๋ยวครับนะ แต่ทีนี้มาเห็น อาหารร้านนี้แล้วอื้อฮือมันชวนให้เข้าร้านนะครับชวนหน้าให้เขาไปกิน ดูสีสันดู แม่ค้าทำสดๆใหม่ๆนะครับ มันก็น่ากินนะครับเนี่ย นี่ครับนี่ลูกค้าเต็มร้านเลยครับ มาอีกแล้วครับยังอีกเมนูหนึ่งนะครับ ครับเป็น ขนมเบื้องเวียดนาม ทะเลครับเนี่ย ครับเชิญเลยครับเชิญรับประทานเลยครับเนี่ย เอาเลยครับเอาเลย แต่ กินยังไม่เคยกินหรอกครับนะ <chuckles> ไม่รู้วิธีกินหรอกครับว่าเขากินยังไงว่าจะ ลองเลยครับนะน้ำจิ้มราดๆๆแล้วก็กินเลยครับเนี่ย <chuckles> เปิดเปิดหน้าเปิดหน้ามัน นี่ครับนี่ เดี๋ยวกลับกล้องหน้าครับกล้องหลัง นะครับ
ก็เอาเข้าไป
ก็เดี๋ยวจะขอตัว ทานก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาขากล้องมาเดี๋ยวมัน ถือลำบากครับนะเดี๋ยวมัน ไม่สะดวก <chuckles> ในการ ถ่ายครับนะ มานะครับนะครับ ทานด้วยกันครับผมอร่อยครับเนี่ย เดี๋ยวขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะครับผม